เนี่ยบานเฟียมเป็นรุ่น 3D นะคุณผู้ชมก็คือเนี่ยครับ เปิดปิดกันเนี่ยครับรอยตะเข็บยางตรงนี้สนิทจะไม่เห็นช่องไฟช่องแสงเลยนะครับแล้วกระจกเป็นกระจกฝ้านะครับดูความเป็นส่วนตัวได้เลยนะครับกระจกฝ้าเนี่ย smooth นะครับนี่รางเดี๋ยวผมให้ดูในรายละเอียดนะครับของ 3D รุ่นที่เราเพิ่งนำ มาใช้และติดตั้งให้ลูกค้าคุณผู้ชมดูนะเนี่ยใช้งานง่ายปิดเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้พื้นชั้นลอย นะครับตรงนี้พื้นชั้นลอยเนี่ย อันไหนของที่เราไม่ได้ใช้งานไม่จำเป็นนี่วางได้เลยนะแบบนี้แข็งแรงนะครับเพิ่มรับโหลดนี่ ยันฝ้าได้เลยนะครับแต่ขอให้แบบน้ำหนักที่มัน balance กับพื้นที่เนาะเพราะเราคำนวณโหลดให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าวางอะไรได้บ้าง สวัสดีครับพบกับผมช่างโน้ตจาก Luxury Home ครบเครื่องเรื่องบ้าน Luxury Home วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้าน The Connect บางนาศรีวารีอยู่ในซอยวัดศรีวารีหรือลาดกระบัง 544 นี้เองนะครับพามาชมคุณผู้ชมทาวน์โฮม3 ชั้นอยู่เฟสด้านหน้าทางเข้านะครับก่อนถึงในโซนของบ้านแฝดกับทาวน์โฮม2 ชั้นนะครับตรงนี้เป็น 3 ชั้นครับก็คือลูกค้าก็เหมือนแบบตรงนี้อาจจะน่าจะเป็นแบบพื้นที่สำหรับเหมือนในเชิงพาณิชย์เนาะก็คืออาจจะเป็นร้านค้าหรือช็อปอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะไม่ได้แบบที่อยู่อาศัยอย่างเดียวนะครับตรงนี้ก็จะเหมาะประมาณนี้แล้วลูกค้าหลังนี้นะครับก็คือใช้บริการเราคุณบัวคุณบอมใช้มาหลายบริการตั้งแต่ทาวน์โฮมของบ้านตัวเองแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศนะครับที่เรากั้นออฟฟิศเพิ่มเติมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ทำในชั้น 2 ส่วนชั้น 2ทำไปแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดทำในชั้น 3 เหมือนทำเป็นแบบที่พักไปในตัวด้วยนะครับสำหรับออฟฟิศเวลาทำงานดึกๆแล้วคุณผู้ชมผมจะพาไปดูว่าผนังเบาและติดตั้งประตูบานเฟียมอลูมิเนียมเราติดตั้งลักษณะไหนเป็นรุ่นไหนไฮไลท์อยู่ที่ประตูอลูมิเนียม บานเฟียมครับสำหรับห้องนอนตามผมมาครับเชิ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 บคุณผู้ชมปะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนชั้น 3 แล้วนะครับนี่ช่วงนี้โถงขึ้นชั้น 3 นะคุณผู้ชมนี่ เดิมทีตรงนี้นะตรงนี้เลยเป็นโถงโล่งๆจนถึงเพดานนู้นเลยนะครับเราเสริมโครงสร้างแบบเหล็กกล่องนะครับรับน้ำหนักได้ดีเหล็กหนาขึ้นแล้วก็ซอยโครงสร้างให้ถี่ขึ้นแล้วปูเป็นวีว่าบอร์ดนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในโซนโถงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็สีผนังเนี่ยลูกค้าเลือกทาตั้งแต่โถงเนี่ยครับขึ้นมาเป็นสีกึ่งเงานะครับเช็ดล้างทำความสะอาดได้นะครับสีกึ่งเงา ของ TOA นะครับคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมผมจับได้เลยเพราะว่าถ้าเลอะก็ล้างได้เช็ดได้สีกึ่งเงาแต่ข้อเสียของสีกึ่งเงานะคุณผู้ชม คือโครงสร้างผนังที่เนี่ย จะเป็นแบบ precast นะ ผมต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าก่อนเราจะทาสีกึ่งเงามันจะฟ้องผนัง รอยปูดรอยนูนรอยเบี้ยวของผนังที่ไม่ได้ศูนย์ไม่ได้ฉากไม่ได้อะไรเงี้ยจะฟ้องออกมาหมดเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องของการฟ้องผนังนะเราก็ทากึ่งเงาเพื่อเช็ดล้างทำความสะอาดได้ แต่ถ้าคุณไม่อยากฟ้องผนังคุณก็ต้องทาเป็นสีด้านหรือสีเนียนไปนะนี่คุณผู้ชมเชิบเชิบสิ่งที่ผมนำเสนอนะบานเฟียมประตูห้องนอนนะครับวัตถุประสงค์ จะใช้เป็นห้องพักผ่อนเวลาลูกค้าทำงานดึกก็ไม่ต้องกลับบ้านนะครับเนี่ยบานเฟียมเป็นรุ่น 3D นะคุณผู้ชม ก็คือเนี่ยครับ เปิดปิดยางเนี่ยกันเนี่ยครับรอยตะเข็บยางตรงนี้สนิทจะไม่เห็นช่องไฟช่องแสงเลยนะครับแล้วกระจกเป็นกระจกฝ้านะครับดูความเป็นส่วนตัวได้เลยนะครับกระจกฝ้าเนี่ย smooth นะครับนี่รางเดี๋ยวผมให้ดูในรายละเอียดนะครับของ 3D รุ่นที่เราเพิ่งนำ มาใช้และติดตั้งให้ลูกค้าคุณผู้ชมดูนะเนี่ยใช้งานง่ายปิดเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้3รางเห็นไหมครับคุณผู้ชมก็คือ3เป็นบานเฟียมเปิดปิดเนี่ยเวลาเราพับถามว่าทำไมเราไม่พับออกสาเหตุที่เราต้องพับเข้าด้านนี้นะครับถ้าเราพับออกกรณีที่คนอยู่ข้างนอกเนี่ยบันไดมีความสูงและลาดชัน ถ้าเกิดเราอยู่ข้างในแล้วคนกำลังจะขึ้นมาพอดีนะครับกำลังจะเปิดประตู เพื่อใช้งานด้วยเนี่ย คือประตูบานตัวเนี้ยมันจะถูกผลักออกไปด้านนอก คุณมีสิทธิ์หงายหลังที่ตกบันไดได้เลยนะอันตรายมากครับผมเลยออกแบบให้ลูกค้าเพื่อให้มันอยู่ด้านในพับเข้ามาอย่างนี้ไม่ต้องเขาเรียกอะไรบูลลี่กันว่าทำไมเฮ้ยเองไม่ใส่พับออกไปทางนี้ทางนั้นแล้วทำไมไม่พับด้านนี้ ด้านนี้ก็มีสวิตช์ไฟไง เพื่อลดปัญหาการย้ายสวิตช์หรือหาตำแหน่งเปิดใหม่คือเพิ่มคอร์สลูกค้าอะแต่ถ้าคุณอยากพับด้านนี้มันก็ได้แต่คุณต้องยกเลิกตัวนี้นะ เปิดฝ้าซ่อมฝ้าอีกอะมาทิ้งลงนี่ซ่อมนี่ผนังฝังมานี่ก็ได้เช่นกันแต่มันก็ ต้องซ่อมฝ้านะครับ2จุดเลยแหละแล้วก็ ถามว่าตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ใช้อุปสรรคอะไรเพราะเราพับเข้าในอย่างนี้ครับเวลาลูกค้าอยู่ข้างในก็เนี่ยครับ พับอย่างนี้เข้ามานอกในอย่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีติดอุปกรณ์เสริมให้อีกนิดนึงเป็นมือจับนะครับเพื่อให้สะดวกใช้งานในการดึงบานเฟียมบาน2บานนี้นะครับคือตอนนี้ผมกำลังเข้ามาตรวจงานนะอันนี้ไหนที่จะต้องใส่เพิ่มให้ลูกค้าเป็น option เพิ่มให้ลูกค้าไปโดยที่ ใช้งานง่ายแล้วสมประโยชน์เราก็ติดตั้งเพิ่มให้เลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับอันนี้ เนี่ยครับ บานเนี่ยเป็นฝ้ากระจกฝ้าหมดเลยนะครับเป็นเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับเนี่ยครับเห็นไหม แล้วชุดรางนะครับไหลลื่นดีมากแล้ว อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นสี ไม้สักทองนะครับลายไม้นะคุณผู้ชมรุ่น 3D เฟรมเสานี่หนาอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะครับแข็งแรงบูทบานพับใหญ่ นะครับรับน้ำหนักได้ดีนะเราติดตั้งให้เนี่ยครับสวยๆแบบนี้บานเฟียม สนุกจังเลยเลือดไหลรอบแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูชมด้านนี้คุณผู้ชมเดิมทีนี่ตรงนี้นะ เป็นราวเหล็กแบบนี้เลย เดิมทีมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมราวบันได แล้วตรงนี้ก็กั้นเป็นผนังเบา ภายในนี่ทาสีกึ่งเงาหมดเลยนะครับ ของ TOA นะครับ กึ่งเงาหมดเลยนะครับ แล้วนี่คุณผู้ชมดูไฮไลท์ตรงนี้ที่ผมบอก มันคือ พื้นชั้นลอย นะครับ ตรงนี้พื้นชั้นลอยเนี่ย อันไหนของที่เราไม่ได้ใช้งานไม่จำเป็นนี่วางได้เลยนะ แบบนี้แข็งแรงนะครับ เพิ่มรับโหลดนี่ ยันฝ้าได้เลยนะครับ แต่ขอให้แบบน้ำหนักที่มัน balance กับพื้นที่เนาะเพราะเราคำนวณ load ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าวางอะไรได้บ้าง พื้นที่ไม่ใหญ่ แต่ว่าถ้าวางเรียงๆกันจัดกันให้ดีนะ ก็เพิ่ม การเก็บของได้อีกนะ แล้วมาอีกหนึ่งครับคุณผู้ชมนี่ กระจก temper ครับนี่ การโซนเปียกโซนแห้งเห็นไหมคุณผู้ชม นี่ครับ หนาเป็นเซนเลยนะ กระจก temper นะครับอบแล้วก็นี่คุณผู้ชมเดิมทีตรงเนี้ย เป็นพื้นที่ร่วมกันเลย ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง ถ้าเราใช้ห้องน้ำตรงนี้มันก็จะทำให้พื้นที่ของชักโครกเนี่ยเปียกไปด้วยก็ เราติดตั้งให้นะครับ เป็นแบบนี้เลยโอเค แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นี่ เดิมทีตรงนี้เป็นส่วนของเชื่อมต่อกันแบบโล่งเลยนะ แต่ลูกค้าอยากได้ห้องพระคุณผู้ชม เราเลยกั้นฉากตรงนี้ให้นะครับ แล้วฮวงจุ้ยนะ ดีมากนะ หันออกหน้าบ้านด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะหมู่เล็กๆเลยนะครับคุณผู้ชม ออกมาประมาณนี้นะครับ โต๊ะหรือบิวก็ได้ ก็สามารถตั้งพระพุทธรูปได้เลยนะครับ แล้วก็หันออกหน้าบ้านด้วย เพิ่ม สิ่งดีๆเข้าบ้านเข้าสำนักงานเข้าบริษัทของคุณเลยนะ ตรงนี้ต้องบอกว่า ช่างโน้ตคิดให้ครับ บอกเลยว่าเรื่องฮวงจุ้ยก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ เรื่องธุรกิจการงานความดีทั้งหลายเนี่ยในครอบครัวเนี่ยก็อยู่ที่เราออกแบบด้วยครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนช่องลักษณะเนี่ยนะครับ ได้ใช้ประโยชน์สำหรับเป็นห้องพระกั้นกับความเป็นส่วนตัวของเราด้านนู้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมุมตั้งตู้เสื้อผ้าก็ได้นะครับ ก็ built-in เนี่ยพื้นที่ใหญ่เยอะนะครับ ก็ คลิปนี้ฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับงานตกแต่งภายในแล้วกัน เพิ่มเติมพื้นที่ใช้สอยต่างๆ ในอาคารหรือบ้านของท่านนะครับ วันนี้ช่างโน้ตฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหากเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆเข้าไป วันนี้สวัสดีครับ